ไอเด็กเซียม มึงมีไหมนี่หึมึงมีไหม ហើយមានអត់នេះអាក្មេងសៀមហើយមានអត់បើមានហើយយកមកឈោមើលមានអត់มึงมีไหมนี่นี่นี่
นี่จ้าเดินออกมาห้องนอนนี่เดินออกมาจากห้องนอนเห็นไหมนี่เป็นเรือนแพเป็นเรือนแพ มึงมีบอนี่เรือนแพ มึงคิดดูดิขนาดบ้านส่วนตัวนั่นเนี่ยขนาดอยู่บ้านนอกอะยังเจริญกว่ามึงอีกอะมึงอะมีอะไร มีแต่อันคอรอแคแลอ้างหินเก่าๆมึงดูนี่ขนาดขนาดกูจนแล้วนะคนไทยเนี่ยขนาดจนน่ะกูมีเรือนแพส่วนตัวนะคะ <laughs> นี่มีบ่เขมรอ่ะ มึงมีบ่ดิขนาดกูจนเราได้ดิคนจนน่ะในประเทศไทยกูยังขนาดนี้ คิดดูขนาดจนแล้วนะกูจนแล้วนะ มึงดูมึงดูบ้านกูขนาดกูจนน่ะเออ มึงคิดเบิ้ง ขนาดกูจนเราได้นี่ในประเทศไทยนี่ คุณภาพชีวิตดีบ่นี่ มึงคิดดูขนาดกูจนน่ะ คนไทยรวยๆอ่ะคิดดูจะขนาดไหนขนาดจะจนนะเนี่ยมึงมีไหมล่ะเรือนแพอีเขมรอีปอบมึงภาษาอันอังกออ้างอยู่หันละหินเก่าๆอ่ะโอ้ย แล้วคิดดูนะคะขนาดจนๆอ่ะมีบ้านอยู่ เมืองกรุงนะจ๊ะหนึ่งหลัง กูอยากกินนะเนี่ยกูไม่ต้องซื้อมึงคิดดูมีคนเอามาให้กูกินฟรีอ่ะมึงคิดดูเขมรอ่ะไม่ต้องมาขอทานแล้วมึงไม่ต้องอวดหรอกอันหินเก่าๆอ่ะภูมิใจถ่ายบ้านมึงมาสิอีดอก <laughs>